言っていない
おめえ広島だろ。
เขาถามว่าไอ้ฮิโรชิมาเป็นไงบ้างมาร่วมซ้อมแล้ว
แล้วผมก็ ยังไง ก็ปีที่แล้วเจออะไรเงี้ยเขาก็เก่งใช่ป่ะแล้วก็มาได้ร่วมฝึกซ้อมอะไรเงี้ย แล้วก็รู้เหมือนรู้สาเหตุว่าทำไมถึงแบบเล่นดี ทำไมถึงเก่ง
やっぱ去年一緒に対戦一回して、
うん。うん。
まあ、強かったなっていう印象があって、でも今回自分も練習してみて、その広島が強かった理由が分かった。
うん、そう。
うん。
どこらへん？
เช่นอะไรบ้างที่แบบทำให้รู้สึกว่าแบบ
ฝึกซ้อมไง
ซ้อมแล้วแบบว่ารู้ตรง
ใช่ฝึกซ้อมแล้วก็ดูทุกคนจริงจังอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบโอเคมันก็
อืม
มีความเป็นทีมสูงด้วย
なんかチームの練習の時にみんな必死で真面目に練習してるところがすごい伝わってくる。一体感になったことがすごい印象が残ってるんです。
めっちゃ激しいっすもんね。広島めっちゃ激しい。練習が。
เขาบอกว่าที่ฮิโรชิมาซ้อมหนักมาก
ที่ฮิโรชิมา
อืม
แคมป์
สโมสรเนี่ย
เหรอ
เขาบอกว่าสโมสรนี้ซ้อมหนักมาก
แล้วแคมป์สองจะเป็นยังไงเนี่ย
宮崎のキャンプはどういう状態になりますか？
どうだろうね。
<laughs> タイと比べてどうなります？
どうだろう。全部新しくなってるから、スタッフが。
ああ、
俺らもわからない。
でも試合で上げてくるんじゃない。
เขาบอก
試合メインになってくる。ゲームメインになってくる。
อ๋อ
練習。
เขาบอกว่าสิ่งที่แตกต่างกันจากแคมป์ที่เมืองไทยก็คือจะเน้น เกมเป็นหลัก อืมแต่อันนี้จะมีแบบซ้อมอย่างอื่นใช่เปล่าแต่ว่าพอเป็นแคมป์ที่มิยาซากิ จะเน้นแบบ เจอ เล่นฟุตบอลแบบแข่งกันเยอะขึ้น อืม
チーム戦術が多くなってくると思う。
何がな
チーム戦術
うん
が多くなると思う。
が結構
うん、
もっと濃くなる
うん、うん。
ก็จะมีเรื่องพวกแท็กติกอะไรเพิ่มขึ้นนะครับ มุ้ยมีคำถามอะไรเปล่า
อะไร
มีคำถามเขาเปล่า
ถามอ่ะ
อืม
อยากกินอะไรอย่างอื่นเปล่า
<chuckles> 他になんか食べたいものありますか？
食べたいもん。
ホテル以外。
焼肉。
<chuckles> เนื้อย่างอยากกินเนื้อย่างใช่
เนื้อย่างอ่ะ
タイにもある。タイにもある。
タイさ、ラーメンみたい、タイラーメンみたいなのなかったの？タイラーメン。
ที่เมืองไทยมีไหม มีก๋วยเตี๋ยวเขาถามว่าไทยมีราเมงเปล่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
มีแต่ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่เขากินหรือเปล่า
おいしあのあるんだけど日本人の口に合うかどうかは自信がないですね。
日本食は食べたことある？
แล้วเคยกินอาหารญี่ปุ่นไหม
ก็กินนะกิน ก็เคยกินหมดแหละ
อืม
กินหลายอย่างอยู่
いろいろ
ซูชิ
食べましたね。
うん。
お寿司
うん。
อืม
とか。
ラーメンは
แล้วราเมงอะ
ราเมงเคยกินเคยกิน
あります
美味しい。
อร่อยปะ
ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกอะมันกินที่ไทยไง
やっぱタイ
ก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขากินรสชาติแบบไหนแล้วมันอร่อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
タイで
うん。
食べたラーメンだから、
うん。
これが美味しいかどうかわかんない。
うん。
やっぱ
ราเมงต้มยำกุ้งอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ญี่ปุ่นอะไร
トムヤムクンラーメンだったり、全然なんか
それ日本のラーメンじゃないもんね。
日本、うん、มัน
มันไม่มีไงใช่ปะล่ะจริงๆมันไม่มี
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ราเมงของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอืม
<laughs>
なるほどね。
โอเค
寿司何
แล้วกิน
食べたの？
กินซูชิที่ไหน
ซูชิอ่ะก็ร้านอาหารฟูจิไง
ร้านอาหาร
มันใช่ร้าน
ที่เมืองไทยใช่ไหม
ใช่ ที่นู่นยังแบบ ก็ไม่ค่อยได้กินไงเวลาไปอะไรเงี้ยมันไปแข่งบอลไปส่วนใหญ่
อืมอืม まあ日本に、まあ6回ぐらい行ったんですけど、まあ、ちゃんとしたお店には行ったことないので、
行こうよ、
本物が
行こうよ、つって。
どれぐらい美味しいかわかんない。
連れてってあげるっつって。
เดี๋ยวเขาจะพามุ้ยไปกินร้านอร่อย
会計は無理で。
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 ๆแต่ว่ามุ้ยจ่ายนะ
ได้ไม่มีปัญหา
もちろん大丈夫。 <laughs> 問題ないですよ。 <laughs> โอเคงั้นก็ขอบคุณมากครับありがとうございます。
โอเค